The monkey store แบบ
เด้งก็มองค่ะ
อันนั้นเป็นพ่อ
อืมน่าเป็นพ่อพันธุ์
เคี้ยวจริงค่ะไม่ใช่เคี้ยวไม่ใช่เคี้ยวคือได้นะ ไม่ตกใจอะไร
จังหวะนี้
เขายังเด็กอยู่เนาะ ฮัลโหล
น่าจะงง
อะไรอะล่องเรือ Go on the
Already. Good job.
<laughs> Moo Deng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 
มันพยายามหลบฝน
อ้าวจบเลยอ๋อมีหน้าถ้ามาเจออย่างนี้ก็นั่งร้องไห้กันนะดิ จะ จ่ายตังค์กันเข้ามามาเจอแบบเนี้ย
Is your mom in the car still?
ไปแล้ว bye bye แล้วเนี่ย อ้าว bye bye แล้ว
เขาคงไปเล่นน้ำตามภาษา
กลัวลิงหรือเปล่าลิงเต็มเลย
วัวลิงเหรอ
เนี่ยเพราะมันมาแย่งกับข้าวกันหน้าด้านเลย
โอ้ว่า
เนี่ย
ทำไมก่อนนั้นยังไม่มา
มันหลบในน้ำแล้วก็มองเลย
มันโดนลิงตีไปหลายทีแล้วเห็นลิงกัด
จริงเหรอจริงเหรอ
เห็นในคลิป
โอ้เหรอ
อืม แล้วเหมือนมีวันหนึ่งมันรำคาญโมโหก็เลยสู้ไปลิงก็วิ่งหนีเลย
อันนี้ข้าวต้นทรายดิใช่ไหม
อ่าฮะ
อ๋อมาเก็บกินลิงมาเก็บกิน
เดินไปว่ายน้ำเองแล้วไม่ต้องอยู่ใกล้แม่แล้วเริ่มโตอะ
จริงไหมตอนแรกอยู่ใกล้แม่
ก็ตอนเด็กๆก็คง ไม่ห่างจากแม่ไง
จ้องใหญ่เลย
ขึ้นแล้วเย่ โอ้โอ โอ้โอ
น้อยกล้วย
อืมลิงอาจจะอยู่แล้ว อย่าเด้งละ เอาเรื่องละ
โหดนะเนี่ยไอ้เด้ง แต่แม่มันไม่ ไอ้เด้งก็จะเอาแต่แม่เด้งไม่เอาอ่ะ แม่เด้งสบาย <laughs> แม่เด้งปล่อยวางเข้าทางธรรมแล้วใช่ไหม
ก็แบ่งกันกินไปเถอะยังไงก็กินไม่หมดอยู่แล้ว
ไม่น่าจะมีกินไม่หมดมันยังไม่เห็นกินเลย
โชว์ตูดอีกแล้วหนูน้อย
ในโลกนี้ไม่อร่อย โลกข้าพเจ้าไม่กินแน่นอน
นั่นคือไลฟ์เนื้อกล้องอะเอาไว้ไลฟ์ Moo Deng
My phone said phone. Anyone have any? I should have brought some water.
Bye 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 Moo Deng Pain in the ass Moo Deng
คุมแล้วใช่ไหม
นี่ไงพิซซ่าน่ารักดีตอนนี้
บายบายดีกว่าบ๊ายบาย